ป๊อกกี้
จ้าแม่
เธอไปไสมาเธอคือบ่มาแกงเห็ดให้แม่
หนูขอโทษหลายๆแม่นวลหิวสะดุ้งไปซะเนี่ยหนูได้มานี่แหละ ไปหายกสะดุ้ง
ไปเก็บเห็ดมาแล้วบ่มาทำเมนูต่อให้จบคลิป
ไปหาป่าจ้า
เอาป๊าดพากันได้คั่วปลาตั้งว่าสองสามคนทั้งแม่จงทั้งแม่หอยทั้งเงิน ป๊อกกี้แสดงว่าหมานมันบ่นี่ลูก
มานอยู่จ้า
ได้ปลาอีหยังคะ
ปลาขาวหัวแข็งจ้าปลาตัวยังไง
ใส่เอามาโชว์อันกะละมังนั่นมาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะอันกะละมังนั่นน่ะ เออ เอา ป๊าดไปยกสะดุ้งใส่นี่
ยกยวนหวยบ้านไผ่จานจ้าไฟบ้านไผ่จาน
คนหลายบ่
โอ้ยหลายคักแท้ หลายบักคากันเข้าเจ้าได้กันอุ้ยเข้าเจ้าได้หาลังเทียบางคนอันได้เป็นทางน้ำแข็งใหญ่พุ่นแม่พี่น้อง
มาน้ำไหลหรือน้ำบ่ไหลฮะนี่
น้ำเขาเอิ้นน้ำหยังเนี่ย
น้ำไหลแห้งน้ำมากน้ำ
น้ำหยังนี่ล่ะน้ำแกง
แกงน้ำไหลเก่ง
เออ เขาเจ้าได้อุ้ยสะอ่อนผู้เพิ่นได้เนาะเนาะ
แม่หอยก็ถามหาอยู่บ่มีผู้เฮ็ดครัวซอย
บ่เฮ็ดดอกมันได้เงินแล้วมื้ออื่นไปตึกปลาอย่างเดียว
เว้าดีเนาะ
กินหยังดอก
มื้ออื่นเพิ่นสิไปเก็บเห็ดดงเจริญศิลป์พู้นเดะ
อันแม่แหม่มเพิ่นว่าหิวข้าวว่าซั่นก็เลยได้พาเขามา ปลากำลังถือก ก็เลยได้พาเพิ่นมาเข้ามา
บ่ซื้อนม
ไปกับแม่แหม่มซั่นติบ่ได้ไปกับแม่พูนติ
ไปตึกป่าได้บ่แม่
เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าดได้หลายอยู่เด้ค่ะแล้วเบิ่งแหน่ พุ่นล่ะอยู่ในอันพุ่นหมู่แหวแล้วติแม่หอยนั่นอยู่ใน
ได้แล้วจ้า เอามาเอียบใส่กระปุกไว้แล้วก็ มักไว้ถ้าทอดกินจ้าแซ่บบัดนี้
หาอยู่หากินเป็นพี่น้องเพิ่นฝากถามมาว่าเธอเป็นคนบ้านใด
คนกาฬสินธุ์จ้า
บ้านอิหยังจังหวัดกาฬสินธุ์น่ะ
อำเภอห้วยเม็กตำบลห้วยเม็กบ้านห้วยเม็กจ้า
อ๋อบ้านที่เราไปรำงานพระธาตุพนมจำลองนั่นน่ะ
แม่งะ พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กอยู่ในอำเภอห้วยเม็กเลยจ้า
มาอยู่นำวิหคได้จักปีแล้ว
ตั้งแต่ปีแรกจ้านี่ปีที่สองจ้า อยู่น้ำมี62ปีแล้วก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
ผู้ใดชักนำให้เข้าวงการบันเทิง
บ่มีผู้ใดชักนำจ้ะผู้ว่าอั่น น้องป็อบกี้เป็นไปเฮ็ดงานแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะ แต่ไปเห็นนั่นหมอลำเขาเจ้าลงไปแสดงแถวอันภาค แถวชลบุรีก็เลยไปเบิ่งว่าอู้ยคืองามแท้เขาเจ้าคืองามแท้เต้นคืองามแท้ก็เลยแบบ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากกัน
ป๊า
บริษัท
ดเฮ็ดงานบริษัท
ตัดสินใจลาออกจากบริษัทก็เลยมาอยู่หมอลำวงการบันเทิงจ้า
ป๊าดเฮ็ดงานบริษัทพุ่นน่ะลาออกมาเป็นแดนเซอร์เสียงวิหคเนี่ยนามวิหคเนี่ย
จ้า
ดีใจ
แม่หอยจะว่าจั่งซั้น
แม่
แม่หอย <laughs> มื้อนี้แม่หอยเฮ็ดเมนูอั่นข้าวมันไก่ พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์อยู่ในอั่นคลิปเก็บเห็ดนั่นแหม
เดี๋ยว
แม่ไฝอั่นฝากสัมภาษณ์น้องป็อบกี้นี่เลาเป็นคนจังหวัดใดบ้านใดพะนะวงนี้คือวงแรกแม่นบ่นี่ป็อบกี้
วงที่สองจ้ะ
วงแรกอยู่คณะใด
เสียงอีสานจ้ะ
อ๋อ
เสียงอีสานอยู่ได้ครึ่งเทอมจ้ะอยู่ได้ครึ่งเทอมก็เลย พอดีหัวหน้านกเพิ่น เปิดรับสมัคร ก็เลยมาอยู่ นำเพิ่น
บัดมาอยู่นี่2 ปีแล้ว2 ปีเต็มๆเลยเดะเนาะเราอยู่นำกันเนาะป๊อบเนาะ
ค่ะ จ้ะอยู่ตั้งแต่
คันแม่นบ่มีโควิดก็แปลว่าเราอยู่สองฤดูกาลแล้วเราคือรุ่นบุกเบิกเนาะ
เข้าบ้านพักผู้ที่สองจ้ะคนที่สอง
ฮะ
เข้าบ้านพักคนที่สองจ้ะคนแรกเป็นหมู่
มึงสลอมาแต่ก่อนหมู่พู้นติป๊อบ
คนแรกเป็นหมู่หมู่มาก่อน พอหมู่มาเสร็จเปื้อนพอกี้ก็เลยตามมา
ป๊า ดแม่หอยมันมาอยู่นำหมู่เจ้าตั้งแต่ก่อนหมู่พู้นตั่วซั้นนี่
จ้ะ แต่กี้มันก็บ่มาปรากฏแต่แค่ดอกแม่มันมั่ง ถ้ามาลอยกินเอา
แต่ว่าสังเกตเห็นมันไปเก็บเห็ดตั้งแต่ปีกายนี่เดะแม่เนาะ มันไปเก็บได้เห็ดระโงกเห็ดหยังมาได้มาท้วงมันอยู่นี่แหม
ไปจ้า แล้วก่อนก็บ่ได้มาซอยแม่หอยปานใด
มื้ออื่นสิไปยกสะดุ้งหรือสิไปเก็บเห็ด
ว่าสิไปยกสะดุ้งแหละพี่น้องพาแม่หอยไปยกสะดุ้ง
อ๋อ จ้ะๆถนัดอันใดก็ไปแต่ว่าอั่นมื้ออื่นซุมแม่พูนแม่แตงว่าสิไปเก็บเห็ดป่าเจริญศิลป์พะนะ
โอ้จักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนหลายก็เฮ็ดอีก
อืม
อัน
ถือว่ามื้อนี้ได้ปลาหลายหมานเอ๊ยเสียดายบ่ได้ไปอั่นถ่ายคลิปนำเนาะ
โอ้อยากให้แม่ไฟไปได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเขาเจ้ายกขึ้นมาอั่นบาท4บาท 5มันจะโตส่ำพี่ปลาตะเพียน
แม่ก็ไปตัวมื้ออื่นไปรถไปน้ำยายหนู
เขาเจ้าไปเอาสะดุ้งอัน10 ศอกไป
อื ม
ขี่ซาเล้งไป
ตึก เอาสะดุ้ง10ศอกไปตึกเขาเจ้าได้มาถังน้ำแข็งบักใหญ่หนึ่งแหมพี่น้องข้อยละสะออนว่าซั่น
ป๊า ดยกสะดุ้งเนี่ยได้ถังเป็นถังน้ำแข็งน่ะ
จ้า
แม่ขี่จักรยานก็ฮอดนี่ เพิ่นขี่จักรยานนี่ไปปากทาง
เขาเจ้า
มื้อนี้แม่หนูเลาก็ไปนาเดะแม่หอยเลาไปนาเลาไปพ้อแต่ข้อยอยู่ป่าเห็ดพู้นเดะ
อืม
เลาสิไปติมื้ออื่นน่ะ
แม่หนูแล้ว แม่หนูแล้วก็ไปตึกบางแรงแล้วก็ได้มาหลายอยู่
อื มเอาโอเคพี่น้องได้ทราบประวัติน้องป็อบกี้แล้วเนาะค่ะเนาะยายไฝสัมภาษณ์ให้แล้วเด้อค่ะ
จ้า
น้องป็อบกี้เป็นคนอำเภอห้วยเม็กอยู่ในตัวอำเภอเลยนะคะ
คันผู้ใด
จังหวัดกาฬสินธุ์
คันผู้ใดอยากติดตามน้องป็อบกี้ก็แอดไปป๊อบกี้ธีรพงษ์ หมอลำนามวิหค
เฟซบุ๊กเพิ่นนะคะสนับสนุนหรือว่ากดติดตามได้นะคะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปเก็บเห็ดคลิปยกสะดุ้ง
จ้า จ้า
คลิปต่างๆของแม่ใหญ่ไฝนำค่ะ
อันนี้ป่าบางเสาธงจ้ะ
อิหยังปลาบางเสาธงมึงปอบ
ป่าธงจ้ะ
ปลาสวดธงซั้นดอก
เออนั่นแหละ
เอาขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
อ่า